สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้รถอะไรเนี่ย
ว่าจะไปเก็บเกียร์ แหวนมันหลวม
รถอะไรตา
รถตีดิน
รถตีดินบอก
ลองยกขึ้นแล้วก็เกียร์นี้ดู
ฮะ
มันหมุน
ตีไหม น่าจะ
อ๋อได้ดิ มาตีให้หน่อย เดี๋ยวดู ดูแกจะสาธิตให้ดู
เฮ้รถตีดินครับ
เอาที่ดินหน่อย
อยากรู้เหมือนกันว่าจะตีเป็นยังไง
โอ้แหวนมันหลวมครับ
ยานมันจะไปแล้วไอ้แหวนจะไปแล้ว
อ๋อเวนจะไปแล้วบอก อ๋อ จะเป็นลักษณะนี้แหละ
อ๋อ
ถ้าใส่เกียร์ไฮมันก็จะไวกว่านี้
อ๋ออันนี้ใส่เกียร์อะไร
อ๋อ
เกียร์โล
มันต้องไปตีดินอะไรตา ต้องไปตีดินอะไรนี่
เขาจะปลูกผักสวนครัว เลยไปตีเขา
อ๋อ เอาไปตีเขา
คนแก่ก็อยู่ว่างๆเขาเหงา
อ๋อ
ก็ตีประมาณ หน้าประมาณเท่าถนนนี่แหละ
มันตีละเอียดไหมครับเนี่ย
ละเอียด
ละเอียดเลยเหรอ
โอ้มันจะพังแล้วมั้งเนี่ย
แค่นี้
พังแล้วมั้งเนี่ย
แหวนจะไปแล้ว ครับ เช้าว่าจะไปตีนะ บอกแหวนจะเอาตีไปทางให้รู้ฟัง ตอนแรกก็ใช้มาตัวที่มันแม่ เรือแล้วอยู่ก็เลยปลูกผัก
อันนี้มันเป็นเครื่องสูบน้ำเลยเนาะ
ครับ
มีกี่เกียร์
เดินหน้าเกียร์หนึ่งเกียร์ว่างหนึ่งเกียร์
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ตัวตีสองเกียร์ อันนี้ กิโล แล้วก็มาทางนี้ไฮ
มีไฮมีโล
ไฮ อันนี้เดินหน้า
เดินหน้า
เกียร์ว่างว่าง เดินหน้า ตัวนี้เดินหน้า
แล้วถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังไม่ได้
ถอยหลังไม่ได้
อ้าว เดินหน้าอย่างเดียว
ไม่ได้
เดินหน้าอย่างเดียว
เดินหน้าอย่าง
กลับรถครับเข้าบ้าน
ไหนบ้านตาอยู่ไหนนี่บอก
แล้วผมเอา แต่พอใช้ปลูกพืชปลูกผักได้
อ๋อใช้ปลูกผักนะตาเนาะ
อายุปูนนี้จะซื้อจอบขุดดินไม่ไหวแล้ว
อ๋อครับ
อ๋อแล้วเครื่องนี้ซื้อมาแต่ไหนครับเนี่ย
ซื้อจากโรงน้ำตาล
โรงน้ำตาล
สมัยปลูกอ้อย
เท่าไหร่ครับนี่
ตอนนั้น28,000
28,000
ครับ
โอ้
สมัยปลูกอ้อยมันขี้เกียจเอาจอบถางหญ้าก็เลยเอาตัวนี้มาช่วยทุนแรง
โอ้อันนี้ถางได้เลยเนาะ
ก็ตี
ตีเลย
ดินปั่นดินเอา
หญ้าหายหมดเลย
ใส่ปุ๋ยแล้วก็ปั่นดินกบรวมกับหญ้าเลย
อ๋อ
จากไหนครับเนี่ย
ครับผม
มาจากบ้านกวดครับ
บ้านกวดบุรีรัมย์เนี่ยนะ
ครับผม
บ้านกวดหานทราย
ครับผม
ไม่ใช่น้ำท่วมบ่
ไม่ท่วม เอานี่จะซ่อมที่ไหนเนี่ย
ต้องใส่แหวนใหม่
อ๋อใส่แหวนใหม่ก็หายแล้วเนาะ
ซ่อมเอง
หาช่างอยู่ เมื่อเช้ายกไปแล้ว แต่ว่าแกจะรีบปลูกก็เลยคุยให้แกหน่อย เขากำลังปลูกอยู่นั่นแหละ ปลูกมัน แก หาบ้านก่อนครับ
ครับผม โอ้ ควัน
แหวนมันจะพังครับ ควันออก ประมาณ 10 ปีแล้วนะ
โอ้ 10 ปีแล้ว ดูควันว่ะ
ทนจริงๆ เลย
โอ้ เดินไปเองเลยเนาะ นี่ โอ้ แจ๋วเลยครับ ควันเยอะมากเลย ไป เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ ผ่านมาเลยถ่าย FC ดูนะ สวัสดีครับ